สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับ ผมสาธิตกรีกุลครับ นำทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อุ้ยบุกก่อนว่ะบุกก่อนต้องทำประตูก่อนนะฮัลโหล
โบเต็ง
ฮ่าฮ่า วนตั้งค่าจอกูจะกลับมาเป็นปกติละ
ใช่เหรอ
มุลเลอร์
น่าจะใช่นะ
อย่าให้อย่าให้ผิดหวังอย่าให้ผิดหวัง
และตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
เหมือนจะไม่ใช่ว่ะ
เลวันโด
แปลกๆว่ะ โอ้ย
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ฟรีคิกครับ
เอาดิเล่นเร็วดิรออะไรอ่ะ
เอาดิเอาดิ
คริสเตียโนโรนัลโด
เอาดิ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 หลังหลังก็ลงไวอยู่ไวอยู่นะ
เฮ้ย โถเฮ้ย
ดูครับลูกเปิดลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับแต่ไปติด
เอ้า
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
สี่เหลี่ยมมึงอ่ะคือตัวยิงแล้ว
ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป
โอ้โห โอเค ลืมไปไงว่าเออตั้งค่าปกติแล้ว
มุลเลอร์
โทมัสมุลเลอร์ครับพยายามที่จะเลี้ยงเจาะแนวรับไปให้ได้ครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันเข้าได้ไงวะ
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ลูกสูตรมันเยอะอะโทษที
เฮ้ยลูกสูตรซะด้วย
โอ้เป็นประตูที่สวยสดงดงามครับดูนะครับบอลพุ่งเข้าเสียบมุมบนของประตู
ทำไมเดี๋ยวลูกสูตรมันเยอะอะโทษที
โดนนำอีกแล้วอ่ะ
สวยงามจริงๆครับ
เลวันโด
นี่เราจะสู้
ไม่ใช่แค่ลูกไม่ใช่แค่ลูกเดียวผมบอก
นี่
เลสโดรเนสตา
เลยผมพูดแค่นี้
นี่เราจะสู้ทีมสามหมื่นล้านไม่ได้จริงเหรอวะ
โอ้สี่พันล้านสู้สามพันล้านเจริญเด้อ
เฮ้ย
คริสเตียโนโรนัลโด
เฮ้ยลำหน้า
เขาพยายามที่จะออกตัวไปถึงบอลก่อนนะครับก็เลยทำให้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
ไงทีมผมทำมาดีแล้วพี่ตอนเนี้ย เฉียบเปิดผิด
เลวันโด
ไปดิไปดิเบียร์เขาดิโถ่เอ้ย
และผู้รักษาประตูครับอ่าเซฟได้เยี่ยมครับ
มันนะทำไมไปตัดบอล
อเลสซานโดรเนสตาคริสเตียโนโรนัลโด
โอ้เฮ้ย ซาร่าจึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ
ไม่มีตัวจ่ายจ่ายขึ้นหลังอ่ะ
มาเซโล
วนกันเราต้องวน อ้าวโถ่
เกี่ยวบอลกลับเข้ามาเล่นในสนามไม่สำเร็จนะครับลูกออกไปก่อนแล้วครับก็จะเป็นลูกทุ่มครับ โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว เอาละครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้
เข้าไวเกิน
อ่าแล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าไปสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
นี่มันอิทธิพลของ นักเตะโหดๆเหรอวะ
เขาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
ลูคัส โพดอลสกี้
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
ไปดิ กระชากไปดิ กระชากไปดิ
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ
ซาร่า ไม่ยิงจึ๊บล็อกหลบนิดนึงปึ๊บยิงติด
และเขาก็ยิงเลยครับ
ซ้ำ
กันไว้ได้เยี่ยมเลยครับลูกนี้ไม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
มันแล้วว่ะ เอาจริงกับเอาจริงมาไฟกันวะเหรอ
เออ มา
เอาละครับเป็นประตูตีเสมอไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอาจจะได้ว่าเป็น
ไอ้สองไตแล้วมันแค่ออเดิร์ฟ
อ๋อเดิมใช่ปะงั้นเดี๋ยวผมเปิดโปรแป๊บนึง
เซอร์ไพรส์ก็ว่าได้นะครับที่พวกเขา ตามตีเสมอได้อีกแล้วครับแต่ก็
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงไกลอย่างเดียวบอกเลย
ควรกับการจะได้ประตูนี้
ตั้งแต่ผมเกิดมาเพื่อยิงไกลทุกทุกตัวผมบอกเลย
โทมัสมุลเลอร์
โทมัสมุลเลอร์ครับพยายามที่จะเลี้ยงเจาะแนวรับไปให้ได้ครับ
อุ้ยฟาวดิจานนี่เชี่ยเอ๊ะถีบหลังกูเหี้ยเอ้ยหลังกูหักเลยยึดแม่
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยตีนยาวเกิน
บอกแล้วไม่ได้มาเล่น
จินาบรี เบรเม่
อย่าปล่อย เฮ้ยโอ้ยพื้นที่เป็น
โอ้ดูพวกเขารับและลูกนี้ยิงเลยครับ
ใจเย็นเกินไปเกินไป
ปีกที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ๆนี่แค่มามาคนร้อยยิงยิงขู่เพื่อน
คริสเตียโน โรนัลโด
เดี๋ยวก็จ่ายหลังอ่ะ จ่ายเข้ากลางอ่ะ อ่าจะ อ่า
โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับไม่ฟาวครับหยุดเกมรุกฝั่งตรงข้ามไว้ได้เลย
โทนี่ โครส ลูคัส โพดอลสกี้ มัตเทอุส
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหย
อ้าวบอลชนคานครับกระดอนกลับออกมาอีกครับ
กูนึกว่าเรียบร้อยแล้วไหมล่ะ ใจเย็น คิมมิด
เอาละครับมีโอกาสที่เขา
โอ้
และดูนะครับบอลโอ้โหพุ่งชนคานครับ
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
และลูกยิงลูกนี้โอ้โหบอลชนคานครับกระดอนตกลงมา
ไอ้ บอลานเออโหสาวสาวช่วยต่อสามรอบ
คริสเตียโน โรนัลโด
สาม กูบอกเลยสองสามรอบเนี่ย
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกูเนี่ย รอดตายไปได้ไงวะเนี่ย
นำทุกท่านกลับมาลุ้นเกมกันต่อนะครับกลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
พ็อกบา
ลูกนี้บอลขึ้นไปไม่สูงพอครับ
เฮ้ย
นี่ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ
กูกดผิด
ถลกบอลไปได้สวยครับ
โอ้ยไปกดเปิดเฉย
พวกเขาพยายามที่จะเจาะเกมเข้าไปจากด้านริมเส้นนะครับแต่แนวรับก็ยังทำได้เยี่ยมครับ
เนี่ยพอเราเปลี่ยนการตั้งค่าเสร็จแล้วแม่งก็สึกลืมอีกว่าเออตัวยิงสี่เหลี่ยมนะ
โครส
โอ้โหเล่นท่าวะ
โจชัว คิมมิช พ็อกบา
อุ้ยน่าส่ง
จินาบรี
ไปแล้วครับซาร่าจังหวะนี้ ฮะ ชึบยึกนิดนึงอีกทีนึง
พ็อกบา คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โห
ประตู พุ่งไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ
เกินไป
มาแล้วครับลงขึ้นไปครับทำให้ทีมเนี่ยเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ
คิมมิดยิงไกลมั่ง
แล้วจังหวะโอ้เป็นการเซฟที่เหลือเชื่อเหลือเกิน
เฮ้ย
โอ้โหโดนแย่ขาตีน
ครับลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
เฮ้ยมันแล้วว่ะมันแล้วว่ะ
นี่ครับหลังจากที่เขาทำประตูแรกมาได้แล้วนะครับมันน่าจะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเขาอย่างใหญ่หลวงครับแล้วก็นำมาซึ่งประตูที่สองของตัวเขาไปเรียบร้อย หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว
อุ้ย
เลี้ยงผ่านไปได้หนึ่งคนแล้วครับ
เฮ้ย
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
เฮ้ย
ลูกพุ่งเข้าไปตรงผู้รักษาประตูเลยครับ
ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำมีตัวห้อยอยู่
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับและเขาก็ยิงเลยครับผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
เฮ้ย กดผิดอีกแล้ว
จินาบรี
ใจเย็นใจเย็นสวยสวยเฮ้ย
ลูคัส โพดอลสกี้ จินาบรี
ซาร่า ซาร่าเบียดเขาสวยซาร่า
พ็อกบา
สวย ไหลมา สวย
เลวันโด
ย้อนกลับ ต่อเฮ้ยเอ้าหลุดโถ่หลุดตีน
มาริโอเกเซ่
เฮ้ย ไม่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  ไม่
ลูคัส โพดอลสกี้
ไม่ไม่ ไม่ใจเย็นเออ
เขาเข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
โอ้โห เข้าบอลเร็วเกิน
พ็อกบา
เฮ้ยไปไป
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
เฮ้ย
ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
โดนแล้วว่าเฮ้ยมีคนเก่งแล้วว่าเรา
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งประตูไปแล้วครับนี่เป็น
มาแล้วจริงอ่ะ
มาแล้วดิ
สถานการณ์ที่สวยหรูมากๆของพวกเขาอย่างแท้จริงแล้วครับ ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
เลวันโด พ็อกบา
ไปแล้วจังหวะนี้แฮร์รี่เคนเพิ่งลงมาใหม่เพิ่งลงมาใหม่เพิ่งลงมาใหม่
แฮร์รี่เคน
และก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
ยิงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เนสตา
อ๋อในต้ามงแล้วนะ
อันนี้เป็นโอกาสทองเลยนะครับแต่เขาพลาดไปครับ แล้วก็มงหนุนขึ้นหน้าไปครับ
แย่งกันตีนเลย
และถึงตรงนี้ครับเหลือเวลาให้ลุ้นอีกเพียงแค่สี่นาทีสุดท้ายของเกม
เฮ้ย
มาพยายามจะเล่นลูกตอกส้นนะครับแต่ไม่สำเร็จครับ
ใจเย็น
แฮร์รี่เคน
ไปแฮร์รี่เคน โอ้โห
ประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ
มันได้แค่นี้เลยพี่เชื่อผมดิ
มาดิอีกลูกนึง
มันได้แค่นี้เชื่อดิ
แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอ้โห หมดแล้วหมดแล้ว อี
และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
บอกแล้วมันได้แค่นี้เชื่อผมดิ แต่ทำไมเมื่อกี้มันไปเข้าวะมันควรไปสองลูกสามลูกแล้ว เชื่อกูไกลไกลจังวะ
นั่นน่ะเด็ นั่นน่ะเด็
เข้าดิ